ในกรณีนะครับ มีการปลอมแปลงเอกสารนะครับที่เกี่ยวข้อง ในการแบ่งทรัพย์สินหรือในการแบ่งทรัพย์มรดกนะครับ ที่จะพบเห็น โดยง่ายก็คืออาจจะมีเรื่องของการปลอมพินัยกรรมนะครับมีการไปปลอมใบมอบอำนาจของผู้จัดการมรดก เพื่อนำไปใช้ในการเปลี่ยนแปลงทรัพย์บางชนิดเช่นที่ดินเป็นต้นนะครับ ในกรณีที่ทายาทนะครับมีการปลอมเอกสารต่างๆนะครับ เหล่านี้ล้วนเป็นความผิดทางกฎหมายอาญาซึ่งมีโทษทางอาญานะครับดังนั้นเนี่ยทายาทท่านอื่นนะครับผู้มีส่วนได้เสียในทรัพย์สิน ของกองมรดกเนี่ยย่อมสามารถดำเนินคดี ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นอาจจะไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนก็ได้นะครับหรืออาจจะใช้วิธีไกล่เกลี่ยนะครับ ก็ได้นะครับซึ่งทางสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีของทุกจังหวัดเนี่ย เราเนี่ย ยินดีที่จะไกล่เกลี่ยนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าการปลอมเอกสารต่างๆเนี่ยเป็นความผิดอาญาแผ่นดินนะครับทายาทผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยก็ยังสามารถที่จะดำเนินคดีต่อไปได้ ในกรณีนะครับที่มีความจำเป็นนะครับหรือมีเหตุขัดข้องที่จะต้องจัดการมรดกนะครับซึ่งเราจะต้องกระทำผ่านผู้จัดการมรดกซึ่งแต่งตั้งโดยศาลนะครับในกรณีที่ประชาชนนะครับไม่มีเงินในการจ้างทนายนะครับสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธินะครับและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีของจังหวัดทุกจังหวัดนะครับสามารถนะครับให้บริการในการจัดตั้งผู้จัดการมรดกได้โดยประชาชนเนี่ยสามารถเดินนะครับเข้าไปหาที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์ได้ทุกจังหวัด ซึ่งเราจะให้บริการท่านนะครับในการจัดการ แต่งตั้งผู้จัดการมรดกแต่เงื่อนไขที่สำคัญประการหนึ่งนะครับคือ ในการแต่งตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ยที่จะใช้บริการของสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์คือทายาททุกคนนะครับจะต้องมีความยินยอมนะครับในการที่จะ สนับสนุนหรือแต่งตั้งใครนะครับเป็นผู้จัดการมรดก นะครับหรือพูดง่ายๆว่า หากเลือกใครเป็นผู้จัดการมรดกแล้วเนี่ยทายาททุกคนต้องให้ความยินยอมด้วยนะครับ